คุณเพโลซีเยือนไต้หวันทำไม สถานการณ์จะรุนแรงแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกันในประเด็นนี้นะครับกับผมนนท์ชนนท์ กังวานเวชกุล เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับคุณแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐได้เป็นผู้นำระดับสูงคนแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ได้ไปเยือนไต้หวัน เพื่อเป็นการสนับสนุนความเป็นประชาธิปไตยของไต้หวันนะครับและก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับจีนเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าจีนมองว่าไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน ถึงแม้ว่าจีนจะได้ออกมาขู่นานาประเทศเลยนะครับว่าไม่ให้ไปเยือนไต้หวัน แต่จนถึงตอนนี้ครับสหรัฐเนี่ยได้มีการส่งผู้แทนไปเยือนไต้หวันแล้วอยู่หลายครั้งนะครับรวมไปถึงลิทัวเนียและญี่ปุ่นก็ได้มีการเตรียมที่จะไปเยือนไต้หวันด้วยนะครับจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับจีนก็ได้มีการตอบโต้ไต้หวันโดยการจัดการซ้อมรบและระหว่างในการซ้อมรบเนี่ยก็ได้มีการยิงกระสุนจริงด้วยนะครับแล้วก็มีการยิงขีปนาวุธข้ามเมืองหลวงของเกาะไต้หวันนะฮะและจีนก็ไม่พลาดนะครับที่จะโต้ตอบสหรัฐด้วยนะครับโดยการสั่งแบนหรือว่าคว่ำบาตรคุณแนนซี่เพโลซีรวมไปถึงสมาชิกคนในครอบครัวรวมถึงยังได้ยุติความร่วมมือกับสหรัฐในหลาย ๆ ด้านนะครับอย่างเช่นปัญหาทางด้านสภาพอากาศและอาชญากรรมระหว่างประเทศนะครับแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับไต้หวันก็ได้มีการรับมือจีนโดยการเพิ่มงบกลาโหมสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับซึ่งก็เป็นการรับมือการลุกลานจากจีนนะครับส่วนสหรัฐนะครับก็ไม่รอช้าโต้คืนจีนด้วยการส่งเรือรบสองลำนะครับที่ติดขีปนาวุธแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันเป็นครั้งแรกเลยนะครับฟังแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคุณเพโลซี่เนี่ยเขาจะไปเยือนไต้หวันให้เกิดความรุนแรงขนาดนี้ทำไมนะครับคำตอบก็คือคุณเพโลซี่เนี่ยเขามีอุดมการณ์หรือว่ามีจุดยืนส่วนตัวที่จะสนับสนุนไต้หวันมาแล้วกว่า สามสิบ ปีก่อนหน้านี้นะครับเรียกได้ว่าก่อนที่จะเป็นสสซะอีกและในวอชิงตันโพสต์นะครับก็ได้ระบุว่าสหรัฐเนี่ยจะคอยสนับสนุนชาติประชาธิปไตยนะครับที่โดนกดขี่จากชาติอำนาจนิยมอย่างในกรณีของรัสเซียและยูเครนนะครับสหรัฐก็ได้มีการช่วยเหลือและสนับสนุนยูเครนนะครับหลังจากที่ยูเครนได้โดนโจมตีมาจากรัสเซียที่เป็นชาติอำนาจนิยมแต่ในเคสของจีนและไต้หวันตอนนี้นะครับก็อาจจะยังไม่ได้มีความรุนแรงเท่ากับในเคสของรัสเซียและยูเครนดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงต้องจับตาดูสถานการณ์ความรุนแรงดังกล่าวนะครับพอล่าสุดได้มีการซ้อมรบกันอีกแล้วนะครับในกลุ่มของอดีตสหภาพโซเวียตซึ่งก็รวมไปถึงจีนและรัสเซียด้วยนะครับโดยเราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นเหมือนการแบ่งขั้วอำนาจอยู่สองฝั่งนะครับระหว่างฝั่งของรัสเซียและยูเครนกับฝั่งของสหรัฐและชาติพันธมิตรนะครับหากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นก็จะส่งผลบวกต่อทองคำหนุนราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นมาได้นะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยใครที่ชอบคลิปดีๆและมีสาระแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับส่วนในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ